เปิดแอร์เท่าไหร่มันร้อน
เพื่อนๆ พี่เปามาแกะกล่องจุ่มในรถ นี่ เป็นกล่องจุ่ม Toy Story เนี่ย พี่เปาอยากได้ตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่มิกกี้เมาส์ตัวนี้ มาแกะเลย
โอ้จุ่มชิ้นแรกเลยเนี่ย
ชิ้นสอง
เอาเหรอ
ไอหมีเบเบไง
อ๋อ มา มาลุ้นลุ้นลุ้น
อึทิ้ง
ลุ้นนะครับลุ้นแล้วครับ อย่าดูการ์ดนะครับ อย่าดูการ์ดนะครับ ดึงออกมาครับเอากล่องมานี่ครับ
เฮ้ยมันเห็นการ์ดแต่ว่ามันการ์ดมันคว่ำหน้า
เออมา
มันคว่ำหน้า
มาดูเองไอ้ยาไอ้ยา
ตัวไหนวะน้องว่า Toy Story
ฉีกได้ปะ
ให้เขาฉีกเอง
เออ มาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อยากได้
พอป้าจับมันแข็งแข็งทอยเปล่าแม่งทอยชัวร์
เอาไป
ไอ้การ์ดมันอยู่นี่
เอาไป นี่
ไหนโชว์
มัน มีทอย
นี่มีแป้นมัน
นี่มี อย่างนี้
โอเค
teaser teaser ครับ
มันถอดตรงนี้ได้ด้วย
teaser มันใส่ยังไงวะ นี่เราเป่า
ไม่ มันเอามาวางอันนี้
แล้วนี่ใส่ไง
เอามานี้ มันวางตรงนี้
แล้ว teaser มันอะ
โอเค
ทีซือมันวางข้างหลัง
เอามาโชว์ไปไปทุ่มครึ่งแล้ว
ดู
สุดท้ายเป็นเป็นขยะอยู่บ้านอีกแล้ว
โอเค
นี่ป้าก็วางอย่างนี้ไงก็วาง
เพิ่มขยะอีกหนึ่งชิ้น
ครับอ่าโชว์โชว์เพื่อนๆหน่อย
อย่างนี้ไงป้า นี่
โอเค
เอาการ์ดมันวะไหนการ์ด
อ่าไป
เออเดี๋ยวค่อยหา
การ์ด
โอเค อ่าโชว์เพื่อนๆหน่อยครับ
นี
เดี๋ยวค่อย่หาก็ได้ลูก
เลยครับ
อยู่แถวนั้นแหละร่วงไปในกระเป๋าหรือมั้ง
จะเข้าหาเลยครับ อ่ะ
มาเก็บกันเลยมา
เอา เอากล่องมา
อย่าลืมเปิดไฟนะถ้ายังไม่เปิดไฟ
นี่
เอา
กล่อง
ไหนอะ
เออเดี๋ยวค่อยหา
มันไม่มี
เออเดี๋ยวแม่หาเองเอากล่องเก็บใส่กล่องไปก่อน
อ่ะ
อ่ะไปแล้วครับสวัสดีครับ
น้องตัวนี้น้องไม่ค่อยอยากได้
เอาแล้วเมื่อกี้บอกอยากได้
นี่อ่ะ
ก็